เดี๋ยวมันช้าไปมันจะไม่เห็น เอาตัวนั้นกับวัดตัวนั้น
เอาที่โดดไปโดดแบบนี้นี่นี่
พยายาม เนี่ยตาเนี้ยพอดูมาเกือบเกือบเดือนแล้วเนี่ย
กิ่ง
เกือบเกือบเดือนแล้ว
กิ่งนี้เอ็กโพสมานาน
ตานี้นะดูจนดินแหลก
จีบเลย
เนี่ยตาเนี้ยพอดูมาเกือบเดือนแล้วเนี่ยตานี้นะตานี้ดูมาเกือบเดือนแล้วตอนนี้ยัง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 บอกไม่ได้ว่าเป็นดอกทุกปีทุกปีขนาดนี้ก็เรียกดอกแล้ว
ใช้เบ็ดเร็วๆมันบางทีมันจะสี่
มันเริ่มจากขาวนิดๆนะแต่ปีนี้ยังจริงๆแล้วนะอายุตาดอกรุ่นเนี้ยคือถ้าทำมันเดินแบบสะดวกโยธินนะ
นี่ยังไม่ลดทีใช่ไหม เห็นธรรมชาติ
พี่ยามมันต้องขึ้นไซส์นี้เลยเนี่ยมันต้องมีขั้วมีเม็ดดอกอะมันต้องขึ้นไซส์นี้
โอ้ต้อง ครับ
เขาเรียก light expose ใบที่โดนแสง
เนี่ยคือนี่คือตาดอกรุ่นเดียวรุ่นเดียวกันหมดเลยเนี่ยและอันนี้คือมันอาจจะเก่งมันอาจจะอัจฉริยะมันถึงหลุดมาเป็นดอกได้ <laughs> นี่ถ้าย้อนเวลากลับไปใหม่นะ สิบวันที่แล้วนะพอพอจะขึ้นน้ำแรงกว่านี้อีกเนี่ยอาจารย์อายุตาดอกของรุ่นที่หินเห็นน่ะ
ครับ อันนี้อันนี้เริ่มมาเลยฮะ
และอันนี้อันนี้ใช่แล้วถ้าเป็นการออกแบบ
ครับ
ง่ายๆนะสะดวกสะดวกนะเขาจะต้องมาเป็นแบบนี้
ครับครับอันนี้ก็ใช่นะ
อ่าแบบตาดอกที่เห็นนะแต่แต่อันนี้คืออัจฉริยะ
ครับ ครับ
ตาดอกอัจฉริยะแต่สังเกตดูว่าเป็นกลุ่มดอกที่เล็กมาก
อืม
เป็นกลุ่มดอกที่เล็กมากพี่ยาม
ไม่ได้กระจุก
ไม่เป็นกระจุกใหญ่นี่คือการออกแบบ ไม่เต็มใจออกหรือถูกบีบอย่างหนึ่งอย่างใด
อืม
ออกเพราะแรงกระทุ้งแรงสะสมเครื่องแอร์บัสไม่เคยเย็น
เดี๋ยว
เต็มที่ปุ๋ยแคลเซียมสังกะสีอะมิโนสุดท้ายไปหยิบคาร์โบไฮเดรตมา
ลงทางด่วน
ลงทางด่วน เพราะว่าเรารู้สึกว่าใบเราเพลียเออรู้สึกว่าใบเราเพลีย
เดี๋ยวว่าปีนี้คนต้องเข้าใจเรื่องน้ำทำไมเลย
น้ำประเด็นน้ำนี่เป็นอันดับหนึ่งหัวใจเลยระบบน้ำมอเตอร์สระน้ำต้องพร้อมมากมาก
เมื่อกี้ต้นอะไร แต่ต้นที่มาแล้วก็คือ จบ ภารกิจแล้วใช่ไหมพ่อ
ก็อยากได้เติมรุ่นหลังอะฮะมันน้อยไปอะ
อ๋ออีกเอาอีกสักรุ่นหนึ่ง
เนี่ยมันก็มีในภาพนี้หลายต้นเนี่ยในภาพเนี้ย ตำแหน่งมันยังไม่ได้เลยอะคิดจะเติมอะ
มาเท่าไหร่สองกิ่ง <laughs> ยังเหลืออีกหลายกิ่งยังไม่มา
ปกติอาจารย์ทุเรียนอ่ะปีก่อนๆอ่ะข้างบนจะออกดอกก่อนข้างล่าง
ครับ
แต่ปีเนี้ยพ่อบอกว่าข้างล่างออกดอกก่อนข้างบนแล้วพอหลังจากที่พ่อเขา
ข้างล่างมาก่อน
พี่ยาม
ขึ้นน้ำมันงอกมันถึงค่อยแบบว่ากระเตื้องขึ้นข้างบน
ค่อยเห็นข้างบน
ครับ
มันเหมือนผอมป่ะพี่ยามเนี่ย
ไหน
อืม
หอมนะ
มันเหมือนผอมเนี่ยมันขาวแล้วมันยังกลับมาผอมเลยเนี่ย
ครับ มันเหมือนน้ำมันไม่เคลื่อนที่ในในกิ่งอ่ะ
ผอมไหมอ่ะ ผมก็ตามไม่ดีแล้ว
อันนี้ได้ไหม
มันไม่ถึงก็ผอมแต่
อันนี้ได้ไหมพ่อถ้าถ้า
อันนี้ได้แล้วอาจารย์ได้ได้แล้ว
อันนี้ได้เนาะ แต่ว่าสิ่งนี้น้ำเคลื่อน
อันนี้ได้
ครับ
เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องคือต้องรุ่นนี้ทั้งหมด
เนี่ย ใช่ครับเนี่ยมันต้องอย่างนี้แล้วนะ
อืม เออ
อืม
เขาฟอร์มมาวันเดียวกันเนี่ยกิ่งเดียวกันแต่แต่อันนี้ไม่ไปอ่ะอันนี้ไป
อันนี้อันนี้ไปแล้ว หมายถึงอันนี้ไปไปปรโลก่แล้ว
เอ อตาใหม่เก่งกว่าตาเก่า
ครับ
ครับ
ตาใหม่เก่ง
อืม
อืม
แต่นี่คือก่อนที่พ่อจะติดหัวนี่ใช่ไหม
ก่อนฟอร์มตามีมาก่อน
จริงๆพลังงานเขาน่าจะสะสมเต็มที่แล้วนะเพียงแต่พลังงานเขาไม่สามารถก็เลยเคลื่อนย้ายอ่ะไม่ได้เคลื่อนย้าย
ใช่ใช่ มันเคลื่อนที่ไม่ได้ เคลื่อนย้ายไม่ได้แล้วการเบ่งตาเนี่ยผมว่า ฟอร์มตาดอกมันต้องใช้น้ำเยอะนะจ๊ะนะแบ่งเซลล์เนาะ
มันมีคำหนึ่งครับไม่ได้อาจจะอาจลึกจากเกษตรกรก็เลย turgor pressure แรงดันเต่งในเซลล์มันต้องถึงแรงแรงดันเต่งแม้นจะให้น้ำทำไมตอนนี้ว่า
turgor นะ ใช่ครับ
เพราะอุณหภูมิตัวเดียว
กักโซก
เอออาจารย์ turgor pressure เขาคิดอย่างไรอาจารย์
มันต้องมีน้ำสะสมในเซลล์ เต็มที่แล้วมันจะมีแรงดันในเซลล์เหมือนลูกโป่งอ่ะพูดง่ายๆเราเป่าลูกโป่งยิ่งอัดแรงไปมันก็เบ่งนะพ่ออารมณ์มันเหมือนกันมันจะออกเซลล์มาได้มันต้องมีแรงดันเต่งก่อน
อืม
แต่ทีนี้พอเรากักโศกใช่ไหมพอเรากักโศกเนี่ยเราก็ให้น้ำ ชุดใหญ่เลย เพิ่มแรงดันให้มันเลยเพราะตอนแรกให้มันสะสมคาร์โบไฮเดรตก่อนแต่พอให้น้ำก็คือเพิ่มแรงดัน นี่พอเพิ่มแรงดันแล้วมัน มันต้องเบ่งนะแต่พออากาศมันไม่เอื้อมัน <laughs> มันเดินน้ำไม่ได้
เพิ่มแรงดันถ้าถ้าน้ำน้อย จะอยู่ปลายไม่ไม่ไม่ลงโกน
ครับ คือพออากาศไม่เอื้อต่อให้เราให้น้ำข้างล่างเต็มที่ไอ้นี่มันไม่มีทางออกเพราะมันปิดปากใบไอ้ข้างล่างไม่รู้จะดูดยังไงเพราะไอ้ทางออกไม่มีมันเหมือนท่อเดินไม่ครบนะแต่ถ้ามันมีน้ำออกมันเหมือนการลักน้ำมันก็ดูดน้ำข้างล่างได้
อ่า การปฏิบัติงานที่มันไม่สอดคล้องกับความต้องการ ของต้นทุเรียนในยามที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อกับ ฟอร์มตา อากาศและก็ระบบและก็การขึ้นน้ำเนี่ย
ครับเนี่ยอันเนี้ย
เนี่ยตรงเนี้ย
สำคัญ ถ้าใครจับได้
อืม
ใครจับเรื่องน้ำเรื่องอากาศได้ผมว่ามีชัยนะวะนะ
ตอนตอนที่เขาต้องการน้อยเราไปมาก
ครับ
อีตอนที่เขาต้องการมาก เราไปน้อย
ใช่ข้างบน
มีมี
ดีไหม
มีมีตัวนี้ก็ขึ้นอยู่ข้างบนมี
ดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่า
โอ้ตอนนี้เยอะเยอะหน่อยนะครับ
แต่ตอนนี้ที่บอกปกติปีก่อนๆข้างบนจะออกก่อนปีนี้อาจารย์ <laughs> เขาบอกข้างบนมันร้อนไป
อ่า
<laughs> ไม่ออก
อันนู้นน่าจะใช่นะ
โอ้ครับ
น่าจะใช่
สันนิษฐานอย่างอย่างหลักมีหลักการก็คือพอข้างบนมันร้อนจัด
นี่ไงยามนี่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 
ปากใบปิดสนิทครับ
นี่
น้ำก็เลยไม่ไม่ไม่เคลื่อนที่ไป
นั่นนั่นเดี๋ยวอาจารย์
ครับ
นี่นี่กิ่งเนี้ย
ครับ
แต่ข้างล่างมันเฉดอยู่
ครับ
ใบมันจะเฉดล่มอยู่